สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ หลังจากผ่านนะฮะสุดสัปดาห์นะช่วงสัปดาห์ที่รู้สึกแฟนลิเวอร์พูลจะมีความสุขเพราะผลงานทีมของเรากระเตื้องขึ้นมานะฮะ เขาเรียกว่า จะเรียกว่ากลับมาแล้วได้หรือเปล่า เพราะชนะทั้งแอสตันวิลล่าชนะทั้งเรอัลมาดริดและไม่ใช่ว่าแค่ผลการแข่งขันนะครับแต่ว่ารูปเกมเนี่ย ดูมันมีอะไรนะมันมีความ กลมกล่อมลงตัวมากขึ้นนะแล้วก็เริ่มจะเห็นทิศเห็นทางเนี่ยในการที่จะจัดตัวผู้เล่นลงไปเล่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้แฟนๆลิเวอร์พูลค่อนข้างฟินนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและ นะวันนี้นะครับ เป็นแมตช์ส่งท้ายก่อนที่จะไปเกมทีมชาตินะต้องหยุดอีก2สัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็น่ารักน่าลุ้นนะถ้ามันได้ผลการแข่งขันที่ดี นะครับมีชัยชนะกลับมาเนี่ยมันจะทำให้ อีก2สัปดาห์ที่เราจะไม่ได้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอมยิ้มนะไปทำงานทำการอะไรช่วง2สัปดาห์นี้ก็จะมีความสุขนะความอิ่มเอิบใจนะครับแต่ว่าคู่ต่อสู้ที่เราจะต้องไปเอาชัยชนะมาก็คือ แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าเรือรบสีฟ้า นะครับแค่ได้ยินชื่อนี้ก็ รู้แล้วว่ายากนะครับ แมนซิตี้เองเนี่ยก็เขาเรียกว่ากำลัง run form เนี่ยชนะมารวดนะครับโดยเฉพาะนะครับไอเด็กยักษ์นะครับ ฮาแลนด์นะครับโอ้โหยิงเป็นว่าเล่น นะครับตอนนี้โอ้โหเขาเรียกว่าไม่มีใครไปทาบสถิติยิงของแกแล้วกันช่วงนี้นะครับ ลงเป็นยิงลงเป็นยิงแล้วก็ได้ตัวที่ว่า มาปั้นเกมนะ แชกี้อย่างเงี้ยโฟเดนก็กลับมา top form เงี้ยโรดี้ก็กลับมาแต่ไม่แน่ใจว่าแมตช์นี้จะได้ลงไหมนะครับมีอาการบาดเจ็บ นะครับแล้วทิจานี่ไรเดอร์นะก็เร่งฟอร์มขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้แมนซิตี้เขาเข้าฝักเข้าฟอร์มนะส่วนลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเพิ่งค้นพบนะว่าควรจะเล่นอย่างไรก็คือ ยึดอย่างน้อยแผงกองกลางเนี่ยต้องมี3ตัวนี้นะครับกราฟินแบกแม็กอลิสเตอร์ นะแล้วก็โซบอสไลน์โดยโซบอสไลน์เนี่ยต้องเป็นเบอร์10อย่าจับไปเล่นตำแหน่งอื่นนะครับ ไม่งั้นมันจะเสียของเสียขบวนเสียความ balance นะในทีมไป สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมของ ผู้เล่นกองกลางของลิเวอร์พูลชุดนี้เขาเรียกว่าเป็นชุดเดิมนะ ชุดที่ เขาเรียกว่ากระซวกชัยฟาดแชมป์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลมกล่อมลงตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่า อาร์เนอร์เนาะเขาก็พยายามจะ เอาผู้เล่นใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยพยายามจับลงเล่นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ work ก็ต้องกลับมาหากินเนี่ยไอ้สิ่งที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยใช้นะครับไม่มีใครว่าหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวียตเองเนี่ยก็เลยก็ต้องหาว่าจะให้แกเล่นตรงไหนนะฟอร์เรนเวียตตอนนี้3คู่นี้นะครับเป็นหลักนอกจากมีใครเจ็บใครป่วยเนี่ยถึงจะมีการทดแทนนะครับแต่ค่อนข้างยากตรงโซโบเนี่ยเพราะว่าโซโบเนี่ย เป็นเหมือนพลังงานเป็นแกนกลางเลยในการไล่ pressing ด้านหน้า รวมถึงการมาเอาบอลการมาไล่ ตัดบอลคู่แข่งนะในระหว่างที่คู่แข่งเขาลุกเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ transition เปลี่ยนบอลไวรวมถึงลูกยิงไกลนะลูกแทงตามช่องปีนี้โซบอสไลน์เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะ นะครับพัฒนาขึ้นมากเลยนะครับกลายเป็นเขาเรียกว่า ผู้เล่นที่มีระดับความสามารถเนี่ยระดับเกณฑ์คะแนนเนี่ยมัน มาตรฐานสม่ำเสมอและไปในทางที่ดีด้วยไม่ใช่สม่ำเสมอแค่6นะแต่สม่ำเสมอประมาณ 7-8 บางแมตช์เอา9ไปเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เปลี่ยนไม่ได้ นะครับ จากที่เห็นแมตช์ล่าสุดเนี่ยฟอร์เรนเวสเลยต้องไปเล่นทางซ้ายนะครับแต่ว่านั่นแหละเขาเรียกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษปรากฏว่าเวียตเริ่มปรับตัวได้แล้วก็เล่นเข้ากับเพื่อนและมีบทบาทค่อนข้างมากในเกมที่เจอกับเรอัลมาดริด เพราะฉะนั้นเนี่ย เวียต เล่นปีกกึ่งๆนะตัด ความเร็วอาจจะไม่ปูดปาดแต่มีเทคนิคนะครับรวมถึงลูกจ่ายบอลที่แม่นยำรวมถึงเนี่ยขยับเข้ามาเล่นเป็น double ten คู่กับโซโบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนสูตรใหม่อะสูตรใหม่ที่เพิ่งค้นพบแล้วก็ การประสานงานน่ะจะเห็นว่าเวียตค่อนข้างได้รับอิสระปุ๊บอยู่ทางซ้ายจริงอ่ะขยับมากลางเล่นกับโซโบ มีการวิ่ง pressing ไปถึงทางขวาและตัดบอลได้นะครับจะเห็นเลยแล้วก็จ่ายมาให้เพื่อนยิง โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะค่อยๆคลำเจอทิศเจอทางแล้วล่ะนะอาร์เนอร์ส่วนกักโปไม่เป็นไรนะครับก็ต้องสลับกับเวียตนี่แหละนะครับ ผัดกันเล่นนะผัดกันเล่นให้ความฟิตมันได้ดีถึงที่เนี่ยแล้วค่อยมาดูว่าควรจะใครจะเป็นตัวจริงอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนอีกคนที่กลับมาแล้วนะ นอกจากลิเวอร์พูลแล้วแม็กอลิสเตอร์หลังจาก กลางเรือใบออกทะเลไปนานแสนนานนะครับตอนนี้รู้สึกสภาพความฟิตเขากลับมาแล้วความฟิตกลับมานะครับการเล่นมันก็เลยดีขึ้นนะครับ ตัดเกมครองบอลพลิกบอลจ่ายบอลดูเนียนตาเป็นแม็กอลิสเตอร์ ผู้เล่นแชมป์โลกคนเดิมใกล้จะกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้กองกลางลิเวอร์พูลค่อนข้างแข็งทีเนี้ยมันจะช่วยเสริมในการที่จะไม่ต้องเสียบอลง่ายนะครับให้คู่ต่อสู้ตัดจากเกมรับมาเป็นรุกและทำให้ขบวน เขาเรียกพวกแบ็กเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ ฟูลแบ็กของเราเสียขบวน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลางมันจะแน่น ฟูลแบ็ก เซนเตอร์แบ็กก็ทำงานน้อยลง จะเห็นว่ารักษา clean sheet ได้ 2 เลยนะครับ2แมตช์เลย ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละมันเป็นกุญแจสำคัญที่จะไปสู้กับแมนซิตี้เพราะแมนซิตี้เองก็เป็นทีมในระดับที่เขาเรียกว่าระดับเกรด top เนาะ ระดับเดียวกับเรอัลมาดริดเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงจะไม่มาเล่นการที่ว่าเล่นลูก direct เล่นลูก อุดหรือตั้งเตะจนมากเกินใจ ซึ่งเป็นของแสลงของลิเวอร์พูลครับ แต่ว่าแมนซิตี้อ่ะเขาก็ครบเครื่องนะ นอกจากเล่น ทำชิ่งเร็วเล่นตามช่องยังมีบอล direct และไอ้คนที่อันตรายที่สุดคือฮาแลนด์ถ้า direct ดีๆเนี่ยบอลไปตกฮาแลนด์เนี่ยเราก็เสียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เนอร์ก็ต้องปรับอีกยกหนึ่งนะในการที่ จะต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ว่าจะทำยังไง ต้องขออภัยนะฮะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะข้างบ้านหมาเห่า อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับการจัดตัวนะผมว่าประมาณนี้เลยนะครับแน่นอนผู้รักษาประตูมามาดัชชิรีอาริซงใกล้มาแล้วครับแต่ยังคงไม่ใช่แมตช์นี้แน่นอนนะครับรอหลังเบรกทีมชาติ ค่อยมาลุ้นว่าอาริซงจะกลับมาไหมส่วนเจเรมี่ฟิมปงอาจจะต้องพักอีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อยกำหนดการกลับมาเนี่ยยังไม่แน่ เพราะฉะนั้นเต็นมาดาชิรีคู่เซนเตอร์เหมือนเดิมครับฟานไดโกนเต้แบ็กซ้ายต้องใช้แอนดรูโรเบอร์สันก่อน ถ้าแกยังฟิตผ่านความฟิตให้แกลงไปก่อน ถ้าเหนื่อยจริงๆค่อยเปลี่ยนเคอร์เคส แบ็กขวาคอนเนอร์แบดลี่นะครับ ก็ ขอให้เล่นดีแบบวันที่เก็บวินิซิอุสจูเนียร์นะแบดลี่นะ คืออย่ารีบอย่าลกอย่าลนเล่นไปตามสไตล์นะครับ พลังงานมีอยู่แล้วนะครับ เล่นให้มันนิ่ง เล่นให้มันแน่นอน ผมว่าแบดดี้จะอัปเกรดขึ้นมา เป็นแบดดี้ที่รู้จักตอนที่เขาขึ้นมาตอนรุ่งๆอ่ะตอนที่เจอกับเรอัลมาดริดเมื่อ 10 กว่าเดือนก่อนนี่แหละนะครับ ส่วนคู่กองกลางแน่นอนครับกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์นะครับ ลงตัวแล้วตอนนี้นะครับ เบอร์ 10 โซบอสไลอย่างที่บอกขวาซาร่าเริ่มนะ เป็นซาร่าที่เราคุ้นเคยคือจังหวะที่ไปกับบอลไปได้นะครับ มีการเลี้ยงกินตัวแล้วก็เอาชนะจังหวะการปะทะกับแบ็คของคู่ต่อสู้มีให้เห็นทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็ แอสตันวิลล่าเพราะฉะนั้นแมตช์นี้ก็เขาเรียกว่า ต้องดวลอ่ะดวลกับโอเลลี่อ่ะของแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะก็ดูว่าจะผ่านบ้างไหมนะครับ แต่ก็ รู้สึกเรียกความมั่นใจได้เยอะนะครับสำหรับซาร่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า น่ารักน่าลุ้นนะเชียร์แกก่อนนะครับ ถ้าเล่นไม่ออกเดี๋ยวค่อยปรับเกมดีจะเป็นเคลียซ่าลงไปนะครับก็ค่อยว่ากันนะครับ ทางซ้ายอาจจะพักเวียสเป็นโคดี้กักโปนะเวียสเนี่ยคือค่อยๆไต่ระดับความฟิตนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นดีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ แต่ถ้ากักโปไม่ได้เรื่องก็เอาเวียสลงไป ก็ยังสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ ส่วนกองหน้าเอกิติเก้นะครับไฮบริดนะไฮบริดซูเปอร์ไฮบริดเนี่ยคือก็ได้เชื่อมบอลจ่ายบอลกับเพื่อนได้ แล้วก็ลุ้นประตู ส่วนถ้า ต้องการลุกมากกว่านั้นก็ อีซักนะครับ น่าจะมีชื่อ ในตัวในม้านั่งสำรอง ก็ไม่แน่ก็มีสิทธิ์อาจจะลงไปเปลี่ยนเกมช่วงที่มันแบบตื้อๆตันๆมันไม่ได้แล้วจริงๆก็ลองสลับสับเปลี่ยนอาจจะ มีลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จัดตัวประมาณนี้ แล้วก็ เขาเรียกว่าอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับชนะแอสตันชนะ เรอัลมาดริดมาแต่ว่าแมนซิตี้เขาก็รู้ทางเราดีนะฮะและเขารู้ว่าจะโจมตีเราจุดไหน นะเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลต้องช่วยเล่นเกมรับซาร่าต้องช่วยเล่นเกมรับเวลาเสียบอลปุ๊บต้องวิ่งมาช่วยทางขวาคอนเนอร์แบดลี่นะครับเพราะแบดลี่มันต้องเจอใครเนี่ย แบดลี่มันต้องเจอกับดอกูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซาร่าต้องมาช่วยนะครับถ้าดอกู <laughs> ถ้าแบดลี่คนเดียวผมว่าเอาไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟเดนกำลังมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยกันเล่นเกมรับก่อน อย่าไปลอยสูงมากบุกต้องไปเป็นขบวนอะ pressing ก็ต้องไปเป็นขบวนแล้วก็ระวังลูก direct วางยาวลูกสวนกลับของแมนซิตี้เป้าหมายคือฮาลันด์โฟเดนนะครับแล้วก็ตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยแชกี้ซิลวาเนี่ย ต้องระวังนะครับในการเก็บตก ลูกจังหวะ2โอเค ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเป็นยังไงก็เอานะ หนึ่งเลยถ้าไม่แพ้ก็โอเคนะ ถ้าไม่แพ้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะสำหรับผมนะในไปเยือนเขาด้วยแล้วก็ถ้าเราไม่แพ้ถ้าชนะนี่ถือว่า กลับมาแล้วจริงๆพร้อมที่จะแหมไม่อยากพูดคำนี้พูดไปมันจะเป็นการกดดันทั้ง นักฟุตบอลแล้วก็กดดัน ตัวแฟนบอลอย่างนี้ด้วยนะครับว่าจะมีอัตราขึ้นมาว่ากูลุ้นแชมป์กูกลับมาแล้วแต่มันก็อยากจะคิดแบบนั้นนะ นะครับเพราะอาร์เซนอลเมื่อวานนะสะดุดแล้วโอ้โหเดี๋ยวนิดนึงแวะมาอาร์เซนอลคือ เมื่อวานครับไปเยือนซันเดอร์แลนด์แล้วแบบ คือผมดูบรรยากาศในรังเหย้า Stadium of Light ของซันเดอร์แลนด์มันโคตรค่อนข้างขลังและกดดันมากทีมเยือนที่ไปเล่นนะซันเดอร์แลนด์ยังไม่แพ้นะครับในแมตช์ที่เล่นในบ้านและคะแนนอยู่หัวแถวนะเมื่อวานเนี่ย อาร์เซนอลเขาเรียกว่า กระเสือกกระสนกว่าจะรอดออกมานะด้วยการเสมอ 2-2 และโดนยิง2ลูกเลยนะครับอาร์เซนอลที่เปิดมายังไม่เคยใครยิงอาร์เซนอลได้เยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็ เป็นจังหวะที่ต้องฉกฉวยนะครับแต่มันเป็นจังหวะที่เราดันมาเจอกับแมนซิตี้ผู้ไล่ล่าทั้งคู่เนี่ยต้องมาตัดแต้มกันเองนะครับอาร์เซนอลก็เลยอาจจะเพลาใจนิดนึงนะว่าอย่างน้อยถ้าเสมอเนี่ยแต่มันก็ไม่กระชั้นชิดแต่ถ้ามีใครชนะขึ้นมาเนี่ยเอาละเริ่มเหงื่อแตกแล้วนะครับร้อนหลังคอเผาๆแล้วนะอาร์เซนอลเพราะฉะนั้นเนี่ย ลุ้นกันนะครับ ทีนี้ก็มาสรุปผลกันนิดนึงนะพรีเมียร์ลีกเมื่อคืน นะเมื่อคืนเลยนะครับคู่หัวค่ำเนี่ยสเปอร์นะครับเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เวสต์แฮมเปิดบ้านเนี่ยชนะเบอร์ลี่ไป3-2โอ้โหเอายิงนำก่อนนะครับ 3-1 แล้วก็มาโดนเกือบ จะหมดเวลาแล้วเป็น 2 ประตูนะครับก็เอาตัวรอดไปได้นะเวสต์แฮมนะครับส่วนเอเวอร์ตันนี่ผลงานเอกอุในบ้านหลังใหม่นะครับถล่มฟูลแลมเป็น2-0โอ้ยผมนั่งดูอยู่ก็เชียร์นะเชียร์เอเวอร์ตันนะบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ค่อยๆเป็นเอเวอร์ตันที่เรารู้จักดีขึ้นนะเล่นบอลดุดันนะเขาบอลดุดันลูก direct ลูก set piece เนี่ยต้องมานะครับแล้วก็ อีกคู่อย่างที่บอกไปซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลนี่ถือว่าเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของแมวดำเลยนะ เป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์จริงๆแล้วก็ดูแววเงี้ยไม่ตกชั้นนะครับคือเราไม่ได้ดูว่าผลการชนะหรือแพ้อย่างเดียวนะดูฟอร์มการเล่นด้วยค่อนข้างต่อกรได้ลำบากเลยนะถ้าไปเยือนซันเดอร์แลนด์ที่บ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผลงานคือถ้าเล่นในบ้านและเล่นดีและได้แต้มเนี่ยไม่ตกชั้นแล้วครับนะครับคู่สุดท้ายเมื่อคืนนะครับช่วงดึกก็คือเชลซีเปิดบ้านถล่มบูไป3-0คือ หมาป่าเนี่ย <laughs> มีหวังต้องย้ายถิ่นฐานไปหากินใน แชมเปี้ยนชิพแน่นอนนะครับดูจากฟอร์มดูจากผลงานนี่คือไม่ชนะใครเลยโอ้ยมีอยู่2แต้มมั้ง เอาดูแล้วไม่รอดนะครับคือซันเดอร์แลนด์นี่น่าจะอยู่ บูฟเนี่ยน่าจะ กลับลงไป นะครับก็ผลบอลเมื่อคืนนะส่วนวันนี้นะมีเตะด้วยกัน เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ วันนี้ก็มีลิเวอร์พูลนะเจอแมนซิตี้แน่นอนนะครับ จะเป็นคู่ดึกนะ ตั้งประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับส่วนคืนนี้ก็มีแอสตันวิลล่าเจอบอร์นมัธนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอนิวคาสเซิลคริสตัลพาเลซนะเจอไบรตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอลีดส์นะครับอันนี้จะเตะ ช่วง 3 ทุ่มหมดเลยนะครับก็ไปลุ้นไปเชียร์กันได้นะครับส่วนวกกลับมานิดนึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ก็คือเขาเรียกว่าโกงความตายนะ นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย5แมตช์แล้วนะครับไม่แพ้นะชนะ3เสมอ2นะครับเมื่อคืนเนี่ย เขาเรียกว่า เหลือผู้เล่นแค่10ตัว นะครับแต่ว่ายังสามารถที่จะเสมอกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้นะครับโดน ได้ยิงนำก่อนด้วยนะจากเอ็มบลูโมโอ้โหนี่ฟอร์มร้อนแรงมากนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมนะประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกนะครับเอ็มบลูโมยิงก่อนนาทีที่32นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมาติดเป็นมาติสเตลนะเปลี่ยนลงมานะครับยิงเสมอให้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นาทีที่84นะครับแล้วก็ มายิงนำโดยริชาร์ดิซอนนะมงถักมงเช็ดนะจากลูกยิงของอูโดกี้มั้งนะเข้าไปตอนนั้นนาทีที่91นะครับทดเวลาทั้งหมด6นาทีก็คิดว่าจะ กำชัยอยู่ในมือละท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับและแถมนะ เชสโก้นะกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงมาไม่เท่าไหร่นะครับต้องถูกเปลี่ยนตัวออก เพราะ มีอาการเจ็บเข่า นะ เปลี่ยนมาแป๊บเดียวนะครับได้เล่นไม่เท่าไหร่ได้สับกายไปไม่กี่ครั้ง เจ็บแล้วโอ้โหต้องลุ้นเลยนะว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนหน้านั้นนะเชสโก้ก็ไม่ได้ลงหรอกนะครับเขาเอาใครนะอามัดไปเล่นตรงกลางมั้ง หรือ ไม่แน่ใจว่าแมนยูก็จัด ตัวยังไงนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตอนแรกอะเอาคุณย่าไปเล่นเป็นกองหน้านะครับแล้วก็มี เอ็มบูโมอามัดเดียโลเนี่ยประกบข้างนะครับแต่หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเอาเชสโก้ลงมาช่วงท้ายๆเนาะ ลงมาเท่าไหร่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกเพราะเจ็บ เหลือ10ตัวเพราะเปลี่ยนตัวครบแล้ว5ตัวนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสเปอร์อ่ะพอยิงนำ 2-1 ดันไปถอยไปตั้งรับนะครับแล้วก็เจอลูก set piece ก็คือลูกเตะมุมลูกนี้ก็คือบอกตรงๆว่าประกบกันมั่วมากครับเดลิกนะฮะเดลิกนี่ได้คะแนนสูงสุดนะในเมื่อคืนนะครับ วิ่งหลอกล่อตัวประกบจะเข้าไปกลางเซฟวนออกมาเสา2เสาหลังแล้วบูโน่เปิดมาโคตรแม่นน่ะไอตัวประกบมันไปกองกันอยู่ตรงหน้าประตูนะครับ สีขาวเต็มเลย 4-5 ตัวแต่ไม่มีใครตามเดลิกเดลิกก็ได้มงโล่งๆเสา2แล้วก็มงดีมากนะครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปนะครับหมดสิทธิ์ผู้รักษาประตูปัดโดนวิคาเรโอแต่ก็เอาไม่ออกนะครับก็เลยเสมอกันไป2-2นะครับแมนยู คือเท่าที่ดูฟอร์มนะ คือเริ่มมีความมั่นคงนะครับแต่บางทีก็จะมีแผ่วลงไปคือทั้งคู่เลยทั้งสเปอร์ทั้งแมนยูอ่ะเล่นดีกันเป็นพักๆเสร็จแล้วก็มีจังหวะปล่อยจอยอ่ะแผ่วไปทำให้คู่ต่อสู้เขามีโอกาสมาลุกมาทำประตูนะครับก็อันนี้ต้องปรับสมาธิกันทั้ง2ทีมเลยอ่ะเล่นไปก็ ลงแรกๆดูกันน่าเบื่อมากพอมีการยิงประตูถึง จะทำเกมลุกเข้าใส่กันนะถ้าไม่มีใครยิงได้คงไม่คิดจะลุกกันนะเกรงกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนี่ก็ ปรับนิดนึงแมนยูเนี่ยให้มีสมาธิตลอดแล้วก็เล่นให้มันเป็นมาตรฐานตลอดเกมเนี่ย เขาเรียกว่าโมเมนตัมมาตลอดนะจังหวะจากโคนให้มันเป็นจังหวะเดียวกันเนี่ยผมว่ามันก็รู้สึกว่าน่าจะลุ้นได้นะแมนยูในการที่จะลุ้นเป็นแชมเปี้ยนลีกนะ สู้กับลิเวอร์พูลนี่แหละเราก็ลุ้นแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันโอเคนะครับประมาณนี้ไปดูบอลกันให้สนุกแล้วก็ไปเชียร์กันนะวันนี้ถ้าได้ผลการแข่งอย่างน้อยไม่แพ้อะดีที่สุดนะครับก็ได้อีก2สัปดาห์ก็ได้ หายใจโล่งปอดไม่ต้องมาเก็บกดไม่ต้องมานึกถึงความหลังโอ้ยแพ้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะสู้ๆนะครับลิเวอร์พูลทุกท่านนักเตะทุกคนเป็นกำลังใจให้เอาไปเชียร์กันวันนี้